นี่วันนี้เถ้าแก่ใจดีนะคะ มีเพื่อนมาหาแล้วเพื่อนก็ซื้อของมาฝาก
เอาแห่อินโดกินได้
ที่หายไปเพราะว่าเราแบ่ง
แต่ให้อินโด
เราแบ่งผู้บ่าวไปนะคะ ผู้บ่าวอินโด
อันนี้อันนี้
เราต้องแบ่งกันกิน เอ้ยน้ำเหี่ยน้ำเหี่ย
อันนี้หัวบัว
โอ
บัวสีชม้พู แต่ว่าตะเกียบบ่ให้หมายความว่าไงจะไปกินอยี่ไสล่ะ ห่อนแล้วลูกพี่ห่อนมาที่นี่
อันนี้นะคะจะเป็นนี่
ถอดคราบกัน
อันนี้จะเป็นหัวไชเท้าดองเนาะถ้ามีไก่ทอดแล้วก็ต้องมีหัวไชเท้าดองด้วย
อืม
มันจะเป็นเซตคู่กันอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะนิยมกินกับพวกเป๊ปซี่ พวกโคลานะคะอืมอย่างนี้เขาก็จะกินอย่างนี้กัน มาค่ะทุกคนมาชิมไก่ด้วยกันค่ะโอ้ไม่ใช่มาชิมไก่ด้วยกัน
เขาซื้อท็อปมาไว้อยู่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวจูจะชิมให้ดูค่ะ ว่ามันอร่อยขนาดไหน ไก่กรอบๆอ
อืมไม่รู้จะเก็บอันนี้เหรอืจะเก็บมือเลยแกกำลังใจ
ม
อืม
หัวใจไม่หลุด
มันอร่อยตรงที่ว่ามันเป็นของเถ้าแก่ที่มันอร่อยมากอืมธรรมดาทำแอบพิซซ่าธรรมดามากค่ะ แต่ไม่ที่มันอร่อยเพราะว่าเถ้าแก่เป็นคนซื้อให้จ่อยให้
อื
แซ่บเนี่ย
ม อันนี้นะคะ ที่มาของโมโหหิวในเกาหลี
โมโหหิวในต่างแดน
โทร โทรหาน้อง
โมโหหิวในต่างแดน
ตามใจ
อันนี้จะเป็น
หิวแห้งหนังไก่อะกับตุเกีย
อะไรนะ ไตไก่เนอกจากอันนี้
หนัง
เขาเรียกอะไร
หนังหรือ
ไตไต
กึน
กึนผมไม่ไม่รู้เลยนะนี่นะเขาจะชุบแป้งทอดไปด้วยแบบนี้นะคะอืม
กึน กึน ภาษาเกาหลีเขาเอิ้นหยัง
อร่อยมาก ที่เกาหลีนะคะ ทุกคนมาต้องได้กินไก่ทอดนะคะ
ถ้ามันร้อนๆมันจะแซ่บกว่านี้เนาะ
อืม ทำไมเกาหลีเขาถึงชอบกินไก่ทอด
เพราะมันสิคันปิ้ง
ไม่กินไม่ได้ทานหายาก
อืม
อืม
มีเพราะว่าเขาไม่นิยม
แม็กจู
มันดำมันเป็นมะเร็ง
แม็กจูไก่ทอด อือหือเข้ากันเข้ากัน
อืม
เบียร์กับไก่ทอด
อืม
มันเป็นมะเร็งซึ่งเขาอย่างอย่างมันเป็นมะเร็งหัวกับกระเซาะกระเซิงไปแต่เสา
หนูเข้าใจแล้ว
อืม
มาเกาหลีนี่ไก่ทอดเยอะจริง ๆ
อืม อืม
เออ เมนูยอดฮิตเอา
อืม
เนาะ
เขาจะเอาเวลาอะไรไปนั่งปิ้ง
ใช่ ไม่ หนูจำได้ว่าตอนไปตรวจสุขภาพนะ หมอน่ะบอกไว้ว่า ไปอยู่เกาหลีอ่ะ ระวังนะกินของทอด ที่เกาหลีเขาชอบกินไก่ทอด
เขาเน้นเน้น
เออ
ของทอดด้วยนะสังเกตพวกอะไรอะ
ใช่ ใช่ของทอด
ขนมอะไรเงี้ยเขาทอดทอด
อืม หมอบอกไว้ว่าให้ระวังนะ เรื่องกินมันเยอะ
ว่าดัง บอกเขาว่ากันว่าดังว่าดังก็ลูกพี่
ๆ เดี๋ยวโชว์พิซซ่าให้ดู
วันหยุดเนาะ
หน้าอะไรเนี่ย
ดูดูใกล้ๆค่ะดูใกล้ๆ
โอ้แป้งน
แซ่บเวุอร์
่มๆ
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า
อันนี้
ได้ได้มากกว่าอยู่
ใครไม่ชิชิก็เฮ็ดเองอีก็มันดาโรขาเกียเนี่ย
อืม
มาชิสะ
อืมอืมอร่อยกว่า
อร่อย
อืมออกเปรี้ยวกว่า
อืม
สีอะไรอร่อย
สีชมพู
เฮ้ยหนูกินเนี่ยหนูกลัวกุ้งนะเนี่ย
มันไม่หรอกอะ
ก็มีเนาะกินแล้วก็แบบ
เราไม่เลย
กัดแล้วก็มองไปด้วย
ก่อน
เฮ้ยแกนี่แบบ แสดงว่าแกนี่จอบซ้อมเบิงอยู่เด้อเด้อ
อืมอืมได้ยินเสียงเราค่ะ
ไม่แกนี่ต้องคอยฟังเสียงเราแน่เลย
อืม
ถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงเรามารีบเปิดประตูออกมาเลย เกือบจะชนกัน รอเอาของให้เรากินนะคะ
อืม อืมน่ารักจริงๆสองปีเพิ่งจะมีโมเมนต์นี้
อืมน่ารักจริง ๆ อืมไม่ให้ไหมหนูไม่เอาปะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เพิ่งจะมีปีนี้แหละที่ดี
อืม
อืม
โอ้ยกระเด็นเลย
อันนี้อร่อย
อืม
อันนี้อะไร
กรอบดีฮะ
ไก่เขากรอบมากเลยนะ
อืม
เนอะ
อืม
อืม ดูเถอะดูลองฮัก
เบอร์โทรร้านใดวะ
ไก่เขากรอบมากอะ
ไอ้ของเราอยู่ไหน
ลุงนี้ ลุงนี้เราไม่ต้องซื้อมันก็ดีนะจุนเนาะ
ดูดิ อืมฟังเสียงเขา
ใส่เบอร์โทรเพิ่นอยู่ใส่ใส่
อันนี้เป็นไก่ทอดเนาะ
ยังยอม ยังยอม
แล้วก็ไปคลุก ก็เป็นไก่ทอดเหมือนกันเนาะ ไก่ทอด ชุบแป้งทอดเหมือนกัน แล้วก็
อืม
แต่เขา
เขาก็จะไปคลุกกับซอส เขามีเครื่องของเขาเป็นซอสออกหวานๆน่ะ มันจะ
ก็นี่ไง
คล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นบ้านเราจริงๆค่ะมันจะออก
ก็เขาเก็บจีนอะ
อืม
เหนียวๆหน่อยเนาะ แต่ว่ามันจะเหนียวกว่า มันจะเพราะว่ามันจะได้เกาะกับไก่เนาะ มันจะได้เกาะกับเนื้อไก่ ก็เลยต้องเหนียวๆหน่อย
ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม
พี่ลองตีนกันนะพักน้ำอาบบ่อาบ
อืม เราเนี่ย
เราใช่ไหม
จะอาบบ่อาบเนี่ยเราเนี่ย
นั่นจะอาบว่าอาบ
เมื่อเกินอาบอยู่
อย่าพูดดังว่าเราไม่ได้อาบน้ำกันสักคน เดี๋ยวเขารู้
อืม ไม่ขึ้นแท็กซี่มา มันเหม็น
อืม
ต้องบันทึกเอาไว้ในนี่เลยนะบ่เคยไหมจะออกข้างนอกบ้านเนี่ยยังไงก็
อืม
อืม
ต้องอาบ
หาเลี้ยงอิจฉา โอ้ยไม่ได้คนกุ๊กขอจะเด้อ
ลูกคิดดูว่าเขาใหญ่ระดับประเทศเลยนะ
น้องนี่ก็หายไปแล้วนะน้องหนึ่งเนี่ย
อืม
อืมน้องนี่ยังจะต้องได้หายอีกนะ
อืมไกลๆกล้อง
น้องนี่น้องนี่น้องนี่อืม
น้องน้องน้องนี่น้องนี่ตุ้ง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 เอาบ้านใดน้องนี่เอาน้องนี่ไปเสริมกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ด้วยไก่เนี่ย
น้อง
เบิ้ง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 
อือหื มเฮ้ยทำงี้ได้ไงอ่ะ
อืม
เมย์เขาวางแผนไว้แล้ว เขาว่าจะเอาไอ้ตรงแป้งพิซซ่าเนี่ยมันแบบ มันไม่มีเครื่องไงว่าจะให้พี่หน่อยกิน
อืมเออ
น้ำตาจะไหล
เราไม่ได้ยิน
รักฉันเหลือเกินนะ
เราไม่ได้ยิน
ต้องเอาให้พี่นิกก็ได้ พี่นิกแกชอบกินกาแฟแทน
มีถ้าเราอิ่มแล้วเราไปขุดดินฝังไว้ไหม
อืม
นี่ไง
อืม
เขาน้องๆก็จะเอานี่ไปขุด
อืม
ไปขุดดินละฝังไว้กินหนาหนาว
อืม
เหนือหิมะ
มันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าหน้าหนาวเนาะ
คน คนใช่ไหม ซากอัฐิของไก่นะคะนี่กองนี้เรียบร้อยค่ะ กองพะเนินเทินทึก ไม่รู้ว่า ใครแทะไปบ้าง
ดีนะอาทิ
เออ
ถ้าไม่ใช่อาทิแล้วแย่เลย
แต่อันนี้ยังเหลือนะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเก็บไว้กินนี่
แล้วกางเกงพี่มาบ่
เหลือบ้าง เรียบร้อยแล้วค่ะ
บ่แม่น
อิ่มแปร่กับไก่ทอดวันนี
มันมาวันนี้แห้ละ แต่น่าจะเป็นเย็นๆแหละ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เถ้าแก่ของเรา
เสื้อหนู
อิ่มมากๆค่ะ อิ่มจังตังอยู่ครบ